ว้าว ตอนแรกก็นึกว่าจะหมดไปแล้วนะคะ นึกว่า
แมว
Smell mushroom จานดาวเทียมโอ้ยจานดาวเทียมพี่ปู วันนี้มาสำรวจป่านะคะโน่นโน่นโน่นเห็นใครไหมนั่นพี่ปูนะบอกให้พี่ปูลงไปสำรวจป่า ได้อะไรกลับมาไหมเนี่ยไอ้นี่ <laughs> สำรวจป่า
อ๋อดอกเฟิร์มนะว่าบาป
เออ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 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาหาเห็ดอีกแล้ว วันนี้มากับพี่ปูและก็น้องวัซินนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตื่นเต้นอีกแล้ว คือมองไปทางไหนเจอแต่เห็ดสีส้มนะคะ ดูค่ะ นี่นี่นี่
เต็มไปหมดเลย
นี่อุ้ยพี่เขาตัดขา
อ้าวเหรอ
มีคนมาเอาแล้วแล้วตัดขา
ตรงนู้นเจ๊ไปตรงนู้น
โอ้เราก็ดีใจโอ้เขามีคนมาเก็บก่อนเราพี่
เต็มไปโอ้ใช่
เขาตัดขา
อ๋อตรงนู้นตรงนู้น
นี่เขาตัดขาทั้งนั้นเลยโอ้ยมีคนมาก่อนเรารอยตัดขาเต็มไปหมดเลย แต่ก็ยังมีให้เราได้เก็บนะคะ นี่อุ๊ยพี่ขาแน่นมาก firm มากดูนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้อุ้ยนี่ แน่นมาก แน่นมาก How about this one, Austin? You step on here. Open ดิใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ แต่ว่ายังไม่เหลืองลูก Step on mushroom นี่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 ว้าว ตอนแรกก็นึกว่าจะหมดไปแล้วนะคะ นึกว่าคนจะเก็บหมดไปแล้ว
ช่วย
ไหนถือเลย
แมว
Smell เหรอ เหม็นไหมอ่ะ นี่ไง mushroom พูดนะพูดนะเนี่ย เออ ใส่ไว้ เอาใส่ในนี้เหรอ โอเค อ่ะ ไปต่อเร็วเร็วเร็วพอมี ยังพอมีให้เก็บนะคะ นี่ นี่ เพราะว่า เดี๋ยวดาดาก่อน เพราะว่าฝนตกนะคะ มันก็เลยขึ้นเรื่อยๆ ไม่เอา ไม่เอา step mushroom สิคะ ไม่ได้ลูก นี่ อันนี้เน่าแล้วนะคะเอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหเอาสิลูกกระเทศหนึ่งดอก สองดอก สามดอกนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าอ่อนๆ อ่อนๆ สวยๆ เลยนะคะ อ่อนๆ สวยๆ นี่อีกอุ๊ยเยอะ พี่ปูเยอะมากเลย นี่ โอ้โหโอ้โห ไม่รู้จะหูกี่หูนะคะ คือแบบมันเยอะมากอะ คือแบบมันเยอะมากเลยทั้งที่เห็นรอยคนตัดไปเยอะแล้วนะคะ ก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ ที่ตรงนี้เจเคยมาแล้วนะ มันเยอะทุกปีเลยนะคะ โอ้โห โอ้อันนี้ไม่ได้แล้ว แก่แล้วนะคะ แก่แล้วแก่แล้ว แม่ได้ไปไหนอะ อุ้ยดูนะคะ ดู อุ้ย ดู แน่นมาก
แมว
Smell mushroom เอาไว้ตรงไหนเอามาไหนคะ ใส่ตะกร้าไว้ ใส่ตะกร้าไว้ ขอบคุณค่ะ เบาๆสิลูกเบาๆนะ ไหนหาสิ เอาซินหาเจอไหม เอาซินหาเจอไหมนะ ออสซินหาเจอไหมนะ โอ้โอโอ้โอ what is it? What is it? You want to open? Open mushroom.
Mama.
Wow, heavy. How about this one? นี่นะคะเห็นตุ้มๆอย่างนี้ลองให้หมดนะคะ เปิดให้หมดนะคะ โอ้ย อุ้ย มันเยอะมาก มันเยอะมาก อุ้ยไม่เสียแรงที่มา นี่ล่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ย นี่นะคะ โอ้ heavy เหรอ heavy เลยนะ มาเร็ว ไปทุกอันเลยที่มันบวมๆนิดๆ คือเราจะยกออกให้หมดเลยนะคะเผื่อมีนะ เอ๋อีกหนึ่งดอกอุ้ย เอือเอือเอือ Mushroom Smell ใส่ไว้เลย ใส่ไว้ได้ไหม ไว้นี่เบาๆเบาๆ Thank you แต่เดินต่อเดินต่อนะคะ อันนี้เราไม่เอาเพราะว่ามัน แก่แล้ว แก่แล้วนะคะ นี่เล็กๆอย่างนี้เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมดนะคะ ดูสิเปิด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 สิมีไหมโอ้ตรงนี้ละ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  ตรงนี้ล่ะ จ๊ะเอ๋ สวยๆเลย มาลูมไปดูหาปูสิหาปูเลยไปเลยดูสิปูได้ยัง นี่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 นะคะ เห็นตุ่มๆแบบนี้ หนึ่งใช่ไหม 100% ค่ะ 100% ไม่ต้องใส่ถุงมือแล้วพี่ปูโหพี่ปูใส่ถุงมือด้วยอ่ะ
เออพี่
หนึ่งสอง
ไม่รู้สิพี่ไม่ชอบแย่
โอ้ ย นี่ ไม่ถึง5 นาทีเนาะ
ได้เยอะมากเลย
นี่ค่ะ นี่ ไม่ถึง5 นาที เราเอาแค่บวมๆนะแบบตุงๆได้เลยนะแบบ
อืม เต็มไปหมดเลยดูฝั่งขนุนด้วยนะเจเจ
เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้เยอะไหมตื่นเต้นมาก หนึ่งดอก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 
มันเป็นแถวอยู่
โอ้ดูนะคะ โอ้โหเหลืองแบบ ส้มสวยมากคือแบบ มาหาเห็ดทีไรสนุกทุกทีนะคะ คือแบบโอ้นี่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 ใช่ไหม ใช่แต่เน่าเน่า
ใช่ ไปเก็บเอาอันดีกัน
เน่าเน่าเน่านี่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  คือแบบแล้วมันเหลืองสวยมากขอซินเก็บเลยใส่กระป๋องให้หมาม้าเร็ว
เออ เออ
โอ้ อันนี้หนูดูแล้วเนาะไหนหน้าไหนอีกว่าที่หนูเห็น
อืม นู่นนู่น
นี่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 
มา
เดี๋ยวโอ
ลูกเจ้เจสเต็ปเต็มที่
โหพี่สวยมาก
เออนี่ไงนี่ไง
พี่
อืม
ดอกใหญ่มาก
อืมนั่นอีกดอกเบอร์เลย
ดู นั่นอีกเก็บไปเลยโอ้โห
โอ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่นี่นี่ดูพี่ปูโชว์หน่อย โอ้โหใหญ่มากนี่คือถนนอยู่ตรงนั้นเองนะคะ
ว้าว
โหใหญ่มากใหญ่มากอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วพอลูก
ใหญ่มาก
เจอเห็ดทีไร
ดูขนาดตรงนี้มีคนมาเก็บแล้วนะ
โอ้
โอ้ย มันมาก สนุกมาก นี่ขับรถไม่ไกลด้วยนะกำลังดี ขับรถไม่ต้องไกล นี่ล่ะตุ่มนี้ล่ะพี่ปูเอาไปแล้วแน่เลย เนี่ยพี่ปูเอาไปแล้ว
ขึ้นไปหน่อยที่หาตรงนี้ อาทินดูคาฟูเคน
ว่าคือมันขึ้นตลอดนะคะคือมันเยอะมากนะคะไม่ต้องกลัวเลยนี่เห็นไหมเดินไปเดินมาจะข้ามดอกนี้ไปได้ยังไงดูสิ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก เยอะเกิน กินไม่หวานไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ นี่ดูอันนี้ดูอันนี้ ดูอันนี้ นี่ดูสิคือแบบมันมีทุกที่เลยนะคะทุกที่อ่ะแต่นี้แก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้ว5 ดอกพี่ เยอะเกินจริงๆเยอะเกินไปแล้ว นี่พี่5 ดอกเล็กๆเยอะมากถึงมากที่สุดเยอะเหมือนปีที่เจท้องแล้วก็เจมาเก็บนะแล้วก็ปีถัดไปเจมาไม่มีคือแบบปีนี้เห็ดเยอะมากค่ะ โอ้โห ดู คือมองไปทางไหนก็มีแต่เห็ดแบบแล้วก็ตื่นเต้นมาก คือแบบมันสนุกมากนะคะดู นี่ นี่นะคะยังไม่ทันไปไหน ยังไม่ทันไปไหนเลยทำไมมันเยอะขนาดนี้ นี่นะคะ โอ้ย เยอะมาก ดูตรงนี้นะเห็นบวมๆไม่รู้จะมีไหมนะคะ ลองดู โอ้โห โอ้โห โอ้โหเสียดายนี้เน่าแล้ว โหแบบ ทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะน้องวันนี้เน่าอันนี้เน่าแล้วเราไม่เอานะคะเห็นไหมอันนี้เน่า เน่าเน่าไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ โอ้โห อุ้ย เก็บเก็บเก็บคือแบบบวมนิดนิดคือต้องจับเลยนะ บวมนิดนิดก็จับเลยอันนี้เน่า โอ้ย ออเซน จ๊ะเอ๋น้องรักคุย โอ้โห สวยกว่านี้ได้ยังไงสีจะสวยกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้แล้วลงไปค่ะเจยังไม่ได้ตัดขาอะไรทั้งนั้นนะคะเขาบอกว่า ตัดขาหรือไม่ตัดขาไม่มีผลนะคะแค่ทำความสะอาดมันเฉยๆนะคะ ช่วยกันมองช่วยกันมอง หนักแล้วสิหนักแล้วสิ โอ้ย มีอีกไหมคะ เห็นอะไรแดงๆกันบ้างไหมบอกเจสิ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยหาเห็ด ดูนะคะ สวยมากแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ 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 โอ้ย โอ้ย ผม สวย ดู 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 ทำไมมันเยอะ เยอะอย่างนี้ โอ้ย เก็บไม่ไหวไม่ไหว เก็บไม่ไหวไม่ไหว นี่นะคะ พี่ยาสอนมานะคะ บวมๆหน่อยๆก็งัดเลยนะคะเจ งัดหมดนะคะ หลงแม่ แม่สบายเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม ออสซิน open เลย open เลย open เลย ออสซิน open open โอ้โห พี่
โหขาแข็ง
แข็งมาก
เออสวย
smell โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โห ดอกนี้ก็พาวนึงอ่ะพี่
เออแต่ดอกนั้นสวย
6 เหรียญ 6เหรียญ
สวยเจเจ
นี่ค่ะ100 กว่าบาทดอกนี้ ดูนะคะ ด
ปู แปรงปัดเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะปูก็เอามีดปัด
open เปิด ขอบคุณครับ โอ้โห ดู นี่ นี่นะคะ ไปใส่ไว้ เอาสิ้นวางไว้ ขอบคุณครับผม นี่ 1 2อุ้ย ลูกหนูนี่ก็ตื่นเต้นเกินหนูไปแล้วเนี่ยเกินแม่แล้ว
มันอ่อนไหม
น
มันอ่อนไหมี่ อ๋อ
อันนี้คือไม่ใหญ่มากนะ ไอ้ใหญ่ๆอ่ะไม่ได้ถ่าย ตรงนี้ใช่ไหม ใช
แต่มั่นอ่อน เออนั่นแหละดอกนั้นนะกำลังแข็ง
มือไปโดนหมดแล้ว โอ้ยเสียดาย เสียดาย นี่ นี่ นี่นะคะ กำลังสวยกำลังกิน นี่นี่พี่ผู้ ใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ไหม
ใช่น่าจะดอกใหญ่อยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่อยๆนะออสซินอุ้ย
ใช่ดอกใหญ่ด้วยเจเจ firm ด้วย
ขา
เออกำลัง firm เลย
ดูขานะคะ ดูขา ใหญ่มากอะ
เออ
นี่นะคะดู คือมันเยอะมาก เยอะแบบ เยอะสุดๆอะ เยอะมากนะคะ นี่นะคะ เยอะมาก ดูมีคนตัดขาไปแล้วนะคะ ดูอีกสิ นี่เห็นนี่ เยอะเกินไปละไปทางไหนก็เต็มไปหมด นี่นะคะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นโอ้พี่ปู
โอ้มันกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย
โอ้โห ดู จานดาวเทียมโอ้ยจานดาวเทียมพี่ปู
โคตรของโคตรเลยอะ
จานดาวเทียมดอกนี้เอาไปเลยครึ่งกิโลนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดเหลืองกันต่อ ผลประกอบการของเราภายใน1 ชั่วโมงไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
นี่นะคะเยอะมากแต่ไม่มีแรงเก็บแล้วนะคะเพราะวันนี้เราจะมาเห็ดเหลืองกันเดี๋ยวไปต่อกันที่เห็ดเหลืองนะคะแล้วก็อุปกรณ์ไม่มีด้วยไม่คิดว่ามันจะออกเยอะขนาดนี้นะคะปีนี้อะไรก็เปลี่ยนไปหมดเนาะพี่ปูเนาะออกเยอะมากไปเดี๋ยว เปลี่ยนถ่ายแล้วเราไปหาเห็ดเหลืองกันต่อค่ะ